เอาดีครับ อ่ะวันนี้มาคุยกันเรื่อง The iCon นะครับ ตอนนี้ก็ลามไป หลายวงการเหลือเกินนะครับ ลามไปถึงวงการ พระสงฆ์นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวผมจะเอาคลิปข่าวนะครับ เกี่ยวกับลูกศิษย์กับอาจารย์ ต้องถือเป็นลูกศิษย์กับอาจารย์นะครับ ก็คือพี่หนุ่มกรรชัยนะครับ พอดีแกเคยไปบวชกับท่านพระอาจารย์วอนะครับ แล้วก็มีประเด็นปัญหาเรื่องที่ว่า พี่หนุ่มน่าจะเชิญแขก มาร่วมรายการนะครับอย่าง ทนายเดชานะครับ ก็ออกมาพูดเกี่ยวกับประมาณว่า เหมือนคล้ายๆกับว่าท่านอาจารย์วอจะมีความผิดอะไรประมาณนี้ครับ ท่านก็คงจะไม่สบายใจหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับ ท่านก็ มีการโพสต์ข้อความนะครับ รายละเอียดยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปชมคลิปนะครับ ขออนุญาตนำคลิป ช่องสามสามพัดนะครับ ของพี่หนุ่มกรรชัยนะครับ เดี๋ยวชมคลิปแกก่อนครับ
นะของตัวท่านเองก็คือววชิรเมธี
ค่ะ
ตามนี้ครับ
ขอพระอาจารย์พูดบ้างนะหนุ่มกรรชัยแห่งโหนกระแส
ขออนุญาตใช้แต่เสียงนะครับ
ตั้งแต่เกิดกรณีดิไอคอน พระอาจารย์ก็เป็นฝ่ายเงียบมาโดยตลอด โดยมีความเชื่อมั่นว่าความบริสุทธิ์ใจ ความจริงใจ จะปกป้องตัวมันเอง แล้วก็ไล่มาเป็นข้อๆค่ะ ทางบริษัทดิไอคอนได้แถลงการขออภัยต่อพระอาจารย์แล้วว่าพระอาจารย์ไม่มีส่วนใดๆในบริษัททั้งสิ้น สาธารณชนอ่านแล้วก็เข้าใจ ไม่ใช่เรื่องซับซ้อนที่จะต้องมานั่งตีความกันอีก ข้อ 2 พระอาจารย์ก็แถลงการขออภัยที่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดไปแล้ว ซ้ำยังย้ำอีกว่าที่พูดในวันนั้น เป็นการพูดเชิงตะแทกแดกดัน หรือแซะคนในดิไอคอน ว่าให้รู้จักอดทนให้ได้ ใจเย็นให้พอและรอให้เป็น แต่ถ้าไม่ยอมอดทน ก็พูดแค่ว่า ลูกเอ้ย ถ้างั้นก็ดิไอคอนแล้ว ส่วนที่เหลือก็เป็นการพูดกระเซ้าเย้าหยอกทั้งนั้น อารมณ์ก็ขำๆฮาๆพูดจบแล้วก็ให้ศีลให้พรมีแค่นั้น ส่วนที่สอนให้เก็บเงินเก็บทองก็เป็น case study ที่ยกมาจากเรื่องจริง ซึ่งเป็นช่วงเวลายุคโควิด ตอนนั้นพระอาจารย์ยังไม่รู้จักดิไอคอน แต่ก็โฆษณาให้นะ ก็เป็นการพูดเชิงกระเซ้าเย้าหยอก ให้คนฟังนับพันเขาชื่นใจ ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นแม่ทีมซะหน่อย มันง่ายๆแค่นี้ หนุ่มดูคลิปแล้วทำไมยังไม่เข้าใจ มันเข้าใจยากตรงไหน ใจคอจะเอาพระเข้าคุกให้ได้ว่างั้นเถอะ
เนี่ยครับก็ แหม ส่วนข้อ3นะครับคุณผู้ชมครับก็ท่านก็บอกว่าส่วนที่สอนให้รู้จักเก็บรู้จักออม รู้จักทำมาหากินก็พูดตามหลักคำสอนในพระไตรปิฎกเพียงแต่นำมาเล่าให้มันร่วมสมัยเท่านั้นไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาไปทำหน้าที่พรีเซนเตอร์ให้กับ The iCon พูดยาว1ชั่วโมง12นาทีเนื้อหาไม่ได้มีแค่ตัดมาสร้างความเข้าใจผิดเท่านั้น นะฮะแล้วก็วงเล็บ และถ้าถือว่าพูดอย่างนั้นคือพระอาจารย์หลอกโยมควรพูดใหม่ว่าพระอาจารย์ก็อยู่ที่วัดดีๆนี่แหละวันดีคืนดีพวกพี่แซมก็ยกกันไปนิมนต์พระอาจารย์มาเทศน์พูดกันแฟร์ไม่ใช่พระหลอกโยมแต่เป็นโยมไปหลอกพระออกมาจากวัดพระนี่แหละเป็นเหยื่อดิไอคอนพูดชัดๆก็ต้องพูดแบบนี้อันนี้คือท่านบอกในข้อที่3นะครับ
ค่ะ
ข้อที่4ครับส่วนการทำบุญที่บริษัทดิไอคอนก็ไม่ได้นิมนต์พระอาจารย์แค่รูปเดียวเขานิมนต์เป็นร้อยรูปต่อปีไปดูเพจดิไอคอนว่ามีพระกี่รูปเขาไม่ได้ลบทิ้งหลักฐานยังอยู่ครบจะได้พูดกันอย่างตรงไปตรงมาข้อที่5ตาลปัตรที่พระอาจารย์ใช้พระทุกรูปที่เคยไปเทศก็ให้พรเหมือนกันและดิไอคอนก็ไม่เคยทำถวายพระอาจารย์แต่เป็นของที่มีอยู่แล้วในห้องประชุมของบริษัทพระรูปไหนมาก็ใช้ตาลปัตรของบริษัท
และข้อที่ 6 ค่ะ บริษัท The iCon เคยถวายทุนการศึกษาให้มูลนิธิไร่เชิญตะวัน ในวันแห่งการให้ประจำปีจริง 1 ล้านบาท และถวายเสร็จแล้วก็แจกกันในวันนั้นเลย มีคนเป็นพยานหลายพันคน ไม่มีคำว่าเข้าพกเข้าห่อ พระอาจารย์แม้แต่บาทเดียวหนุ่มอยากตรวจสอบให้ทำได้ทันทีไม่ต้องรอพรุ่งนี้ และในวันเดียวกันนั้นคุณบ๊วยเชษฐวุฒิก็ถวายทุนด้วย 600,000 บาท มูลนิธิร่วมกตัญญูก็ไปร่วมถวายทุน แจกถุงยังชีพทุกปี ปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า 10 ล้านบาท ถ้าทุกคนที่ไปทำบุญคือไปติดสินบนพระ ต่อไปทุกวัดก็ไม่ต้องรับเงินทำบุญจากบริษัทใดๆอีกแล้ว รัฐบาลก็ควรเลิกถวายนิตยภัตพระทั้งประเทศไปเลย
แล้วก็ส่วนข้อความสำคัญก็คือจะอยู่ช่วงท้ายเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับ ท่านบอกว่าหนุ่มข้อที่6ถึง9เนี่ยมันเลยการวิพากษ์วิจารณ์ไปแล้วนะ แต่มันคือการใส่ร้ายป้ายสีกันชัดๆก่อนจะสัมภาษณ์หนุ่มควรทำการบ้านให้มากกว่านี้นะแบบนี้พระอาจารย์เสียหายมากลูกศิษย์ของพระอาจารย์ที่เขารักความเป็นธรรมเขาดูแล้วเขาก็อดทนไม่ได้หรอก หนุ่มเอียงกระเท่เร่ได้ขนาดนี้หนุ่มก็เคยบวชกับพระอาจารย์นะ10 กว่าปีที่แล้วเป็นอย่างไรทุกวันนี้พระอาจารย์ก็ยังเป็นอย่างนั้นมีชีวิตในที่แจ้งท่ามกลางสาธารณชนตลอดไม่ใช่เพิ่งจะโผล่มาเป็นคนดังปี2ปีนี้เมื่อไหร่ พระอาจารย์ทำงานหนักขนาดไหนหนุ่มก็น่าจะรู้ดีนี่ปล่อยให้คนมาใส่ร้ายป้ายสีพระอาจารย์กลางรายการโดยไม่ยอมแสวงหาข้อเท็จจริงเอาเสียเลยถ้าหนุ่มรักเมียรักลูกก็ให้รู้ไว้ว่าศิษย์พระอาจารย์เขาก็รักพระอาจารย์เหมือนกันเขาเจ็บปวดเหมือนกัน หลังๆหนุ่มใกล้ทำตัวเป็นศาลเตี้ยเข้าไปทุกวันแล้วนะโหดเหี้ยมขาดความเห็นอกเห็นใจแขกและคนที่เขาตกเป็นข่าวหนุ่มยังเป็นพิธีกรอยู่หรือเปล่าหรือว่าตอนนี้กลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องไปแล้ว หลายคนเขาไม่ผิดหนุ่มส่งเขาเข้าคุกไปแล้ว พอเขาออกจากคุกมาเงียบๆหนุ่มเคยไปขอโทษเขาไหม อีกอย่างพระอาจารย์มีวัดที่พระอาจารย์สร้างเองอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้ว2วัด สร้างมาแล้วเกือบ10 ปีและพรรษานี้พระอาจารย์ก็มาจำพรรษาที่นี่ ช่วงนี้มาประชุมเชิงวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมเอาเรื่องน้ำท่วมแม่สายมานำเสนอที่มหาวิทยาลัยโยโกฮาม่ากับกองงานในพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า หลักฐานอยู่ในเพจพระอาจารย์ไม่ได้หนีมาแช่ออนเซ็นแต่อย่างใด นี่ข้อมูลพื้นๆแบบนี้หนุ่มก็ไม่รู้แล้วที่เหลือหนุ่มจะพลาดอีกแค่ไหนหนุ่มไม่ได้แสวงหนุ่มไม่ได้สว่างไสวในทุกเรื่องนะ อย่าคิดว่าตัวเองเสียงดังแล้วจะสัมภาษณ์เล่นงานใครก็ได้โดยไม่แสวงหาข้อเท็จจริงและปล่อยให้คนบริสุทธิ์ต้องถูกทำร้ายใส่ร้ายกลางรายการอย่างนี้หลายครั้งหลายคน
แล้วพระอาจารย์ก็ทิ้งท้ายบอกว่าขออภัยหนุ่มด้วยที่พูดยาวแต่เป็นการคุยกันฉันครูกับศิษย์ก็แล้วกัน หวังว่าหนุ่มคงไม่โกรธพระอาจารย์นะ แล้วก็ลงชื่อววชิรเมธี ในวงเล็บก็คือพระพี่เลี้ยงตอนหนุ่มบวชที่เชียงราย
ครับ ก็ ผมได้รับทราบแล้วก็ได้อ่านแล้วนะครับท่านวอ อันนี้ฝากบอกทางนี้นะครับผมได้เห็นทั้งหมดนะครับ ก็เป็นสิทธิ์ของพระคุณเจ้าที่พระคุณเจ้าเนี่ยจะพิมพ์หรือว่าจะแจ้งอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
นะครับผมรับทราบนะครับในสิ่งที่พระคุณเจ้าได้มีการ ตำหนิตีเตียนนะครับแล้วก็ต่อว่าต่อขานมานะครับก็ตามนั้นนะฮะ
ค่ะ
ก็คงต้อง สองที่อยากจะชี้แจงพระอาจารย์วอนะครับ คือผมเองเนี่ยต้องบอกเลยว่าผมตกใจมากนะครับแล้วก็ผิดหวังมาก ที่เห็นพระอาจารย์เองเนี่ยได้มีการพิมพ์มาแบบนี้ นะครับ ผมเองต้องบอกนะครับว่า อยู่กับพระอาจารย์มาเนี่ยอาจจะไม่ได้นานมากมายนะครับแต่สิ่งที่พระอาจารย์สอนผมเนี่ยคือหนึ่งพระอาจารย์สอนผมให้มีสติ นะครับให้ผมเนี่ยไม่มีโมหะโทสะโลภะ ให้ผมเนี่ยนั่ง กรรมฐานให้ผมได้นั่งสมาธินะครับ แต่ผมเห็นพระอาจารย์โพสต์อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆว่า พระอาจารย์โพสต์จริงๆหรือเปล่าหรือเป็นแอดมินหรือออกมาจากใจพระอาจารย์จริงๆหรือเปล่า ผมเสียใจครับที่เห็นแบบนี้นะครับพระอาจารย์ผมเสียใจนะฮะ สุดท้ายผมต้องเรียนพระอาจารย์แบบนี้นะครับผมต้องกราบขมาจริงๆนะครับพระอาจารย์ผมอยากจะรับฟังตรงนี้ครับ สิ่งที่พระอาจารย์ได้มีการถ้าเป็นพระอาจารย์นะครับได้มีการโพสต์มาแบบนี้นะครับ บอกว่าผมเองเนี่ยเป็นศาลเตี้ยเป็นฆาตกรต่อเนื่อง หรือแม้กระทั่งคำสำคัญที่สุดซึ่งผม เสียใจตรงนี้มากที่สุดนะครับคือการที่ผมเอาคนที่ไม่ผิดเข้าคุก พระอาจารย์ครับ เรื่องราวทั้งหมดที่อาจารย์พิมพ์มาเนี่ยนะครับผมอยากจะบอกว่า มันเข้าข้อหาหมิ่นประมาทนะครับพระอาจารย์ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยต้องเรียนพระอาจารย์นะครับว่าผมเชื่อว่าพระอาจารย์คงทราบครับ กฎหมายไทยไม่ได้บัญญัติเอาไว้ว่าไม่ให้ผมฟ้องพระนะครับ แต่ผมก็เรียนพระอาจารย์อย่างนี้ครับ ในเมื่อพระอาจารย์เนี่ยก็เคยเป็นพระอาจารย์ของผมมาก่อน ครั้งนี้ทั้งหมดที่พระอาจารย์พิมพ์ ผมใส่บาตรให้พระอาจารย์นะครับ ผมไม่ฟ้องพระอาจารย์นะครับ ผมเรียนตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็สุดท้ายที่พระอาจารย์พยายามจะบอกว่าพระอาจารย์มีลูกศิษย์ลูกหาที่รักพระอาจารย์และไม่พอใจในสิ่งที่ผมได้มีการคุยกับอาจารย์ทนายเดชาหรือทำให้พระอาจารย์เสียหาย ผมก็จะเรียนพระอาจารย์แบบนี้ครับว่าตัวผมเองเนี่ย ผมก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่า มีคนที่ผมต่อสู้เพื่อเขาอีกมากมาย ซึ่งเขาก็รักผมไม่แพ้ลูกศิษย์ลูกหาพระอาจารย์นะครับ
อ่ะ เป็นไงครับฟัง พี่หนุ่มแกพูดแล้วนะครับต้องขออนุญาตนำคลิปเสียงของพี่หนุ่มมา ให้ FC ได้ชมด้วยนะครับได้ฟังด้วย คืออย่างนี้ ในมุมของผมนะ ผมมองว่าตอนนี้ คือฟังเสียงพี่หนุ่มเนี่ยแกก็สะเทือนใจนะ เพราะว่าคนที่พูดหรือต่อว่าอะไรแกเนี่ย มันเป็นพระอาจารย์ของแกนะครับ เป็นไม่ใช่คนอื่นนะครับ คนเรามันจะรู้สึกแบบช้ำใจมาก ในวันที่แบบ คนที่เป็น ครูบาอาจารย์เหมือนเป็นครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยก็ มาต่อว่าถ้าครูบาอาจารย์นะครับ ด่าต่อว่าด่าสั่งสอนลูกศิษย์ในทางที่ไม่ถูกไม่ควรลูกศิษย์ทำผิด แล้วต่อว่าหรือดุด่าว่ากล่าวสั่งสอนว่าอะไรถูกอะไรไม่ถูกตามหลักธรรมที่ควรจะกระทำเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นสิ่งที่ถูกต้องคือสอนด้วยเจตนาดีนะครับด้วยความมีเมตตา ให้รู้สึกว่าเนี่ยที่ทำอยู่มันผิดนะ อะไรเนี่ยอาจารย์ก็สอนผมว่าก็ดีก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ลักษณะแบบเนี้ย ฟังจากที่ เนื้อความที่ ท่านพระอาจารย์วอได้ ไปโพสต์มาเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะครับมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ ท่านเป็นพระครับท่านเป็นพระ ถ้าท่านจะโพสต์อะไรหรือตำหนิติติงอะไรเนี่ยมันต้องอยู่ในหลักธรรมไม่ใช่เหรอครับหมายถึงว่าอยู่ในหลักของเมตตา ก็คือถ้า พี่หนุ่มแกเข้าใจอะไรผิดหรือทำอะไรผิดเนี่ยก็ต้องบอกสอนด้วยความเมตตา แต่ลักษณะนี้มันเหมือนแบบ ผมก็มองไม่รู้นะความรู้สึกผมมองว่ามันไม่ใช่แบบ พูดด้วยหลักธรรมคำสอนของ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการมีเมตตาแต่เป็นลักษณะของเหมือนมีอารมณ์โกรธครับ พี่หนุ่มแกก็พูดถูกนะว่าแกเคยไปเรียน พระอาจารย์เคยสอน ให้ละ ความโลภความโกรธอะไรต่างๆเนี่ยคือมีการสอน แต่มาวันเนี้ยมันเหมือนตัวพระอาจารย์เองท่านไม่ได้ ยึดถือคือไม่ได้เอาตรงนั้นอะ มาท่านเหมือนท่านมีอารมณ์มากกว่าอะไรเงี้ยคือในมุมของผมนะไม่ทราบว่าคนอื่นมองยังไงแต่ในมุมของผมผมมองอย่างนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูเรื่องนี้นะครับ ว่ามันจะไปยังไงมายังไงนะครับ แต่ถ้าให้ผมคิดแบบมุมของผมนะ ผมว่าท่าน วท่าน ก็ควรจะหยุดนะครับหยุดต่อความยาวสาวความยืดแล้วก็ขอโทษแล้วก็จบก็หยุดไปครับ ผมว่ามันน่าจะจบดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้ายิ่งแบบ ออกมาตอบโต้กันไปมาอย่างเงี้ย คือมาถึงวันนี้ คนไทยส่วนมากนะครับที่ดูข่าวเนี้ย ผมเชื่อนะผมไม่ความคิดของผมนะ เพราะว่ามุมเนี่ยมุมมองของคนไทยส่วนมากที่ดูข่าวเนี้ย มุมมองอ่ะจะไปทาง พี่หนุ่มนะครับ เพราะว่าด้วยหลักการด้วยเหตุและผลเนี่ย ผมว่า คนอ่ะจะเอียงเอียงไปทางพี่หนุ่มเยอะนะครับ แต่ไงก็ ผมก็คือในส่วนตัวเลยนะครับ ผมก็อยากให้ท่านอ่ะผมก็เคารพท่านนะท่านวอก็คืออยากให้ท่านอ่ะ ยุติเรื่องนี้แล้วก็ จบไปนะครับ ให้มันจบกันไปนะครับ ก็ถ้ามันมีอะไรผิดพลาดมันก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกครับ มันก็สามารถออกมาพูดมาคุยมาขอโทษแล้วก็ทำใหม่ให้มันถูกได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็เท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ